สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jalinee Ngaoosa รหัสนักศึกษา หกศูนย์แปดหนึ่งแปดหกศูนย์สามศูนย์หนึ่งเจ็ด สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ชั้นปีที่ สี่ ห้อง สาม ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอในรายวิชา หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยนะคะ ให้นักศึกษาอธิบายความหมายจุดมุ่งหมายของหลักสูตรปฐมวัย ประเภทของหลักสูตร และกระบวนการพัฒนาหลักสูตร ความหมายนะคะ หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยหมายถึง กรอบโครงสร้างซึ่งกำหนดสาระเนื้อหา ที่เด็กต้องเรียนรู้ กระบวนการที่ช่วยให้เด็กบรรลุวัตถุประสงค์ของหลักสูตรที่กำหนดและสิ่งที่ครูทำหรือปฏิบัติเพื่อช่วยให้เด็กบรรลุวัตถุประสงค์ รวมตลอดถึงบริบทที่จัดการเรียนรู้การการเรียนการสอนที่เกิดขึ้น จุดมุ่งหมายของหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยแบ่งออกเป็นสองช่วง คือ เด็กอายุต่ำกว่า สาม ปี และเด็กอายุ สามถึงหก ปี จุดมุ่งหมายของหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยของเด็กอายุต่ำกว่า สาม ปี หนึ่ง ร่างกายเจริญเติบโตตามวัย แข็งแรง และมีสุขภาสุขภาพที่ดี สอง สุขภาพจิตดี และมีความสุข สาม มีทักษะชีวิตและปฏิสัมพันธ์กับบุคบุคคลรอบตัว และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สี่ มีทักษะในการใช้ภาษาสื่อสาร จุดมุ่งหมายของหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กอายุ สามถึงหก ปี หนึ่ง ร่างกายเจริญเติบโตตามวัยแข็งแรงและมีสุขมีสุขนิสัยที่ดี สอง สุขภาพจิตดี มีสุสุนทรียภาพ มีคุณภาพจริยธรรมและจิตใจดีงาม สาม มีทักษะชีวิตและปฏิบัติตน ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีวิสัยทัศน์ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข สี่ ทักษะ การคิด การใช้ภาษาสื่อสาร และการแสวงหาความรู้ได้เหมาะสมกับวัย ประเภทของหลักสูตร หนึ่ง หลักสูตรแบบเนื้อหาวิชา หรือแบบรายวิชา เน้นการถ่ายทอดเนื้อหาวิชา สอง หลักสูตรแบบสัมพันธ์วิชา นำเนื้อหาที่คล้ายกันหรือเกี่ยวข้องกันมาจัดไว้ด้วยกัน สาม หลักสูตรแบบหมวดวิชาการ แบบหมวดวิชาหรือสหพันธ์ สี่ หลักสูตรกิจกรรมและประสบการณ์ เป็นการแก้ไขบกพร่องของหลักสูตรรายวิชา ห้า หลักสูตรเพื่อชีวิตและสังคม ฝึกเอาสังคมและชีวิตของเด็กเป็นหลัก หก หลักสูตรแกนกลาง จะกำหนดรายวิชาหนึ่งเป็นแกนกลาง เจ็ด หลักสูตรแบบอัตภาพจัดเนื้อหาเหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียน แปด หลักสูตรบูรณาการผสมผสานเนื้อหาไว้ด้วยกัน กระบวนการพัฒนาหลักสูตร มีกระบวนการ หก ขั้นดังนี้ หนึ่ง ขั้นวิเคราะห์ข้อมูล สอง กำหนดจุดมุ่งหมายของหลักสูตรค่ะ สาม กำหนดเนื้อหาและประสบการณ์การเรียนรู้ สี่ การนำหลักสูตรไปใช้ ห้า การประเมินผลหลักสูตร หก การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลักสูตร สอง จงอธิบายขั้นตอนการวิเคราะห์หลักสูตรปฐมวัยของประเทศไทยในปัจจุบัน ขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูล ขั้นตอนการวิเคราะห์หลักสูตร มีเจ็ดขั้นดังนี้ พิจารณาจุดประสงค์ของหลักสูตรแต่ละข้อว่ากล่าวถึงพฤติกรรมใด นำจุดมุ่งหมายที่พี่พิจารณาได้มายุบมาหมุมสิ่งซับซ้อน นำเอาพฤติกรรมดังกล่าวมาตีความหมายตามลักษณะวิชา พิจารณาแยกแยะเนื้อหาดีใช้ในการสอน นำเอาขั้นที่สามและขั้นที่สี่มากำหนดน้ำหนักตามลำดับที่วัด นำเอาขั้นที่สามและขั้นที่สี่มาเขียนลงในตารางให้สัมพันธ์กันพร้อมทั้งเขียนน้ำหนักความสำคัญไว้ในขั้น นำเป็นทำเป็นตารางเฉลี่ยโดยเอาตารางผู้สอนและ และ คนน้ำหนักความสำคัญแต่ละเรื่องเฉลี่ยลงในตาราง สาม ให้นักศึกษาสร้างหลักสูตร สถานศึกษาปฐมวัยมาพอสังเกต หลักสูตรโรงเรียน ซี แอล เค ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับสถานศึกษา คณะผู้จัดทำมีความประมีความประสงค์ที่จะจัดโรงเรียนขึ้นเพราะมีความเชื่อว่าโรงเรียนแห่งนั้นเด็กมีความสุขกับการการเล่นปนเรียนผ่านการผ่านการจัดกิจกรรม หก กิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน โดยคำนึงถึงเด็กเป็นสำคัญ โดยโรงเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่ง หมู่หนึ่ง ตำบลสระนกแก้ว อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด สี่ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ มีทางมีพื้นที่ หนึ่งพัน ตารางเมตร ปรัชญาการจัดการจัดจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน เพื่อผู้เรียนมีตรรกะความรู้และความรู้มุ่งให้เกิดการลงมือปฏิบัติ ภายใต้ความภายใต้สภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนการสอน ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะที่พึงประสงค์เหมาะกับวัยค่ะ วิสัยทัศน์ หนึ่ง มุ่งพัฒนาให้เด็กมีความพร้อมทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญาค่ะ สอง ส่งเสริมให้เด็กมีคุณธรรมจริยธรรม สาม ส่งเสริมให้เด็กเกิดมิตรภาพกับผู้อื่น ให้เด็กเกิดความรักสามัคคีกัน สี่ ส่งเสริมให้เด็กเกิดการเรียนรู้ผ่านกิจกรรม หก กิจกรรม ภารกิจ หนึ่ง จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กเกิดพัฒนาการด้านอารมณ์ ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา สอง จัดกิจกรรมส่งเสริมให้เด็กเกิดคุณธรรมจริยธรรม สอง จัดกิจกรรมให้เด็กได้ทำงานร่วมกับผู้อื่น สี่ จัดกิจกรรม หก กิจกรรมหลักให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมทุกกิจกรรม โครงสร้างหลักสูตร ระยะเวลาเรียน ใช้เวลาในการจัดประสบการณ์ให้กับเด็กอายุ สามถึงหก ปี โดยแบ่งออกเป็น สาม ระดับ อนุบาล หนึ่ง อายุ สามถึงสี่ ปี อนุบาล สอง อายุ สี่ถึงห้า ปี อนุบาล สาม อายุ ห้าถึงหก ปี แบ่งภาคเรียนการศึกษา มีมีสองภาคเรียน ภาคเรียนที่หนึ่ง วันที่สิบหกมกราถึงสิบห้าตุลา วันที่ภาคเรียนที่สอง วันที่หนึ่งพฤศจิกายนถึงสิบสามมีนา อัตราเล่าเรียนอนุบาลหนึ่ง ค่าแรกหกพันบาท มีค่าเป็นค่าของใช้จนจบอนุบาลสาม ค่าเทอมเท่ากันทุกเทอมทุกระดับชั้น หมื่นห้าต่อเทอม บรรยากาศการเรียน บรรยากาศการเรียนในห้อง ห้องเรียนมีความสะอาด สวยงาม ปลอดภัย เป็นระเบียบ ภายในห้องเรียนมีโต๊ะและเก้าอี้ครบกับจำนวนนักเรียนทุกคน ภายในห้องเรียนมีมุมต่างๆ ได้แก่มุมวิทยาศาสตร์ มุมบทบาทสมมุติ มุมบล็อก มุมนิทามุมนิตยสาร เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการเล่าโดยใช้ประสาทสัมผัส บรรยากาศภายในห้องเรียน มีการจัดบรรยากาศในร่มสวยงามสะอาดปลอดภัยเพื่อให้เด็กออกมาทำกิจกรรมนอกห้องเรียนได้อย่างมีความสุข ได้สัมพันธ์สัมผัสกับธรรมชาติ ส่งเสริมให้เด็กมีสุขภาพจิตดีและสนุกสนานในการเรียนและการเล่นนอกห้องเรียน มีการจัดต้นไม้ จัดสวน จัดดอกไม้ให้มีความสวยงามและเหมาะสมกับสถานที่ สื่อการเรียนการสอนและแหล่งเรียนรู้ มีการใช้สื่ออย่างเป็นระบบแบบแผน มีสื่อที่หลากหลาย แข็งแรงทนทานปลอดภัยและมีปลอดภัยกับเด็กค่ะ จัดการเรียนการสอนภายในห้องเรียนจะจัดเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้แต่ละหน่วย มีบอร์ดต่างๆมากมาย เช่น ตัวเลขหนึ่งถึงร้อย เป็นตัวเลขแอโรบิกและไทย อักษร เอ ถึง แซด พร้อมคำศัพท์ พยัญชนะ ก ถึงฮอนกฮูก มีประจำสัปดาห์ เดือน สาระวรรณยุกต์ โดยใช้บูรณาการภาษาคณิตศาสตร์เพื่อให้เด็กได้คุ้นเคยกับสัญลักษณ์และพยัญชนะ การประเมินพัฒนา หนึ่ง ประเมินพัฒนาเด็กครบทุกด้านและนำผลมาพัฒนาเด็ก สอง ประเมินแบบรายบุคคลอย่างสม่ำเสมอ ต่อเนื่องตลอดปี สาม ประเมินจากสภาพจริงของผู้เรียน โดยมีวิธีการประเมินที่หลากหลาย การบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่ง เตรียมความพร้อมให้ทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นบุคลากรสถานศึกษา แผนการจัดประสบการณ์ สอง จัดทำหลักสูตรสถานศึกษากำหนดปรัชญาวิสัยทัศน์ ภารกิจ เป้าหมาย จุดประสงค์ ระยะเวลาเรียน การวางแผนการใช้หลักสูตร การปฏิบัติ คือการลงมือปฏิบัติตามสิ่งที่เรากำหนดและเตรียมไว้ การนิเทศกำกับติดตาม คือการแต่งแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดวิธีการเครื่องมือบันทึกข้อมูล สรุปคือ วิเคราะห์ข้อมูลรายผล ปัญหาอุปสรรค ข้อเสนอแนะ ปรับปรุงพัฒนาคือ ประชุมภายรายงานผลให้ให้ผู้เกี่ยวข้องอภิปรายวางแผนและปรับปรุงระหว่างพัฒนาร่วมกันค่ะ ค่ะ วันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ